เมื่อ EP ที่แล้วนะครับ เราจบไปกับ private victory แล้วนะครับ ความสำเร็จส่วนตัว คุณผู้ชมสัญญากับผมแล้วนะครับ ว่าจะฝึก 3 นิสัยนั้นให้สำเร็จก่อน เดี๋ยวเรามาทวน 3 นิสัยนั้นกันครับ 1. Be proactive จงเป็นผู้รับผิดชอบชีวิตตัวเองเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม นิ้วชี้ของคุณต้องชี้เข้ามาหาตัวเองครับ นิสัยที่ 2 Begin with the end in mind จงมีจุดมุ่งหมายในใจเสมอ ความฝันความปรารถนาอะไร ที่คุณอยากสร้างขึ้น และในวันสุดท้ายของชีวิตของคุณ อยากให้ผู้คนกล่าวถึงคุณว่าอะไรครับ นิสัยที่ 3 put first thing first การทำสิ่งที่สำคัญเป็นอันดับแรก ๆ ก่อน การจะทำสิ่งที่สำคัญได้ คุณต้องรู้ว่าอะไรสำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่คุณต้องทำในตอนที่มันยังไม่เร่งด่วนครับ เดี๋ยวเรามาเข้าส่วนของนิสัย Public Victory Private Victory เนี่ย ถ้าคุณสร้างแล้ว คุณสร้างความสำเร็จส่วนตัวก่อนคือ Private Victory และคุณนำความสำเร็จนั้นออกไปสู่โลกภายนอก คือ Public Victory ครับ Public Victory เนี่ย ใน Seven Habits เนี่ยหนังสือเล่มนี้คุณสตีเฟนโควีกล่าวไว้ว่ามันคือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีซึ่งกันและกันครับผม หลักๆเนี่ยหัวใจหลักของ Public Victory คือความสัมพันธ์ครับผม เพราะฉะนั้นนิสัยอีก 4 นิสัยนี้จะเป็นนิสัยในการสร้างความสัมพันธ์ ในหนังสือเล่มนี้กล่าวว่าความสัมพันธ์เนี่ยเหมือนเงินฝากในธนาคาร หรืออีกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า feeling bank account ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าคุณมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง เหมือนกับเงินฝากในธนาคารนั้น คุณฝากเพิ่ม คุณฝากเพิ่ม แต่กลับกันถ้าคุณมีปฏิสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับคนอื่น เหมือนกับว่าคุณถอนเงินนั้นออกมา ความสัมพันธ์คุณลดลง เงินฝากลดลง การจัดสมดุลก็คือเราทำยังไงก็ได้ให้เงินฝากในธนาคารมันอยู่เพิ่มขึ้นและเป็นบวกตลอดครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรความสัมพันธ์จะต้องมาเป็นอันดับแรกในเรื่องของความสำเร็จครับ นิสัยที่ 4 ครับผม Think Win Win คือการคิดให้ทั้งสองฝ่ายได้ผลประโยชน์ทั้งคู่ครับ บริบทของสังคมเราเนี่ยมันมีทั้งหมด 4 part ด้วยกันครับ อันดับแรกคือ win lose ฝ่ายหนึ่งได้ผลประโยชน์ แต่อีกฝ่ายหนึ่งจะเสียผลประโยชน์ครับ แล้วก็มีแบบ lose lose ก็คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยเป็นผู้เสียผลประโยชน์ทั้งคู่ อย่างเช่น ถ้าผมทำธุรกิจนะครับ ผมไม่อยากให้อีกฝ่ายเนี่ยเขาประสบความสำเร็จ ผมยอมทำให้ผมขาดทุนเลย เพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งขาดทุนเหมือนกับผม อันนี้เป็นการทำแบบ lose lose ซึ่งในบริบทสังคมมันมีอย่างนั้นจริง ๆ นะครับ ข้อที่ 3 คือ lose win lose win คืออะไร คือถ้าให้ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ครับ ในบริบทของสังคมที่เป็นครอบครัวนะครับ คุณมีความฝัน คุณมีความปรารถนา คุณอยากทำบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณ แต่พ่อแม่ของคุณ มีความฝันเหมือนกัน เขาอยากให้คุณทำงานงานหนึ่ง เขาอยากให้คุณประสบความสำเร็จในด้านด้านหนึ่ง และคุณเลือกที่จะทำตามความฝันของคนอื่น สุดท้าย คุณสำเร็จไป มันไม่ใช่ความสำเร็จที่คุณต้องการ คุณจะรู้สึกว่างเปล่าครับ และคุณเสียผลประโยชน์ตรงที่ว่าคุณเสียเวลาและไม่มีความสุข แต่พ่อแม่ของคุณมีความสุข อันนี้ก็เป็นการดิวแบบมีฝ่ายหนึ่งชนะฝ่ายหนึ่งแพ้ และอันดับสุดท้ายครับ win win or no deal ในหนังสือเล่มนี้ให้โฟกัสในบริบทเนี่ยมากที่สุดครับ win win or no deal คืออะไร เราต้องเข้าใจก่อนว่าผู้อื่นเนี่ยเขาต้องการ ผลประโยชน์อะไร และ เราค่อยแสดงความต้องการของเราให้เขาทราบครับ เราต้องช่วยเขาก่อน เราต้องทำงานให้เขาก่อน หรือเราสามารถทำให้เขาเกิดประโยชน์อะไรสูงสุดในธุรกิจของเขาได้ เราให้ประโยชน์อะไรกับเขาได้ เราให้เขาก่อนครับ และหลังจากนั้นค่อยแสดงความปรารถนาของเราครับ ถ้าในกรณีที่ ตกลงกันไม่ได้ ก็ไม่ต้องดีลกันครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ ถ้าตกลงกันไม่ได้ นั่นหมายถึงว่าต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียผลประโยชน์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องดีลกันดีที่สุดครับ เพราะว่าจุดเริ่มต้นของความสำเร็จเนี่ยก็คือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี อันนี้เป็นหัวใจหลักเลยนะครับ มานิสัยที่ 5 กัน Seek first to understand then to be understood จง เข้าใจผู้อื่นก่อน รับฟังผู้อื่นก่อน และค่อยแสดงความปรารถนาของตัวเองออกไปครับ นิสัยเนี้ยทั้งนี้ทั้งหมด 7 นิสัย เป็นนิสัยที่ฝึกยากมากที่สุดครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ สมมุติว่าถ้าคุณรู้เรื่องอะไรบางอย่าง และคุณรู้ว่าสิ่งนี้มันถูก แต่คุณคุยกับใครสักคนหนึ่ง และเขารู้สึกว่า สิ่งที่เขารู้มันก็ถูกเหมือนกัน แต่คุณรู้สึกว่าสิ่งนั้นมันผิด คุณทำได้ไหมที่คุณจะยอมรับและฟังเขาก่อน ให้เข้าใจเขาจริงๆว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนั้น และคุณค่อยตอบสนองกลับไป ทุกครั้งที่เราโต้เถียงกัน มันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นครับ คุณมีความเชื่อของคุณ เขามีความเชื่อของเขา เมื่อสองฝ่ายโต้เถียงกัน ต่างยัดเยียดความเชื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับ กำแพง ของอีโก้เนี่ยมันจะขยายใหญ่ขึ้น คุณไม่สามารถทำให้ความเชื่อของเขาลดลงได้เลยครับ ยิ่งคุณเถียงเขายิ่งสร้างกำแพงขึ้นมาครับ วิธีที่จะทำลายกำแพงนั้นได้ดีที่สุดคือการ ฟังครับ คือการยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น ในจักรวาลเนี่ย สร้างให้มนุษย์ มีสองหู และหนึ่งปาก มันมีเหตุผลของเขาครับผม เพราะเขาต้องการให้เรา ฟัง มากกว่าที่จะพูดครับ ปากและลิ้นเราเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องควบคุมให้ดีอยู่เสมอ ในสังคมเรานะครับ คุณเคยสังเกตไหม จะมีใครบางคนที่คุณคุยด้วย และเขาพูดอย่างเดียว เขาพูดไม่หยุดเลย เขาเล่าเรื่องตัวเอง เขา ไม่เคยถามเลยว่าคุณรู้สึกยังไง ไม่เคยถามเลยว่าคุณคิดยังไง เขาพยายามยัดเยียดความเชื่อและความคิดให้กับคุณ เอาแต่พูดเอาแต่พูด ปากและลิ้นเนี่ยเป็นศัตรูตัวร้ายของเราเลยนะครับ เราพูดเมื่อจำเป็น แต่เลือกเป็นผู้ฟังให้มากขึ้นครับ นี่คือทักษะ การฟังเป็นสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับนิสัยนี้ครับ See first to understand เพราะเราต้องฟังผู้อื่นอย่างเข้าใจก่อนและไม่ตัดสินเขา และหลังจากนั้นเราค่อยแสดงความปรารถนาของเราออกไปครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ มันจะทำให้เรา อ่านคนออก และเรารู้ว่าเราจะต้องตอบสนองต่อผู้อื่นยังไง อะไรที่เขารู้สึกอยู่ คุณได้จากการดูและฟังเท่านั้นครับ ตาดูหูฟังอย่างเดียวเลยครับ และคุณจะรู้ว่าคนที่คุณสนทนาด้วย เขารู้สึกยังไง เขาต้องการอะไร ผมส่วนตัวนะครับ เวลาคุยกับใครหน้า face to face เนี่ย ผมไม่เคยหยิบมือถือขึ้นมาเล่นเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับผมให้เกียรติคู่สนทนาฝ่ายตรงข้าม ผมคุยกับเขา ตาผมมองเขาครับ ผมคอยจับความรู้สึกเขาว่าเขารู้สึกไง เขาต้องการอะไร และเรื่องคนจะเป็นเรื่องง่ายเลยครับ ความสำเร็จเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ ต้องมีเรื่องคนเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนครับ ถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ จงเป็นผู้ฟังที่ดีครับ มาในส่วนนิสัยที่6 Synergize คือการร่วมมือกับผู้อื่นให้เป็นครับ นิสัยเนี้ยต้องพึ่งพา 2 นิสัยแรกก็คือ Win-Win และ See First to Understand เพราะว่า เราจะร่วมมือกับใครไม่ได้เลย ถ้าเราฟังคนอื่นไม่เป็นจริงๆนะครับ การร่วมมือคนอื่นเนี่ย คือการที่เราสร้าง connection ที่ดี ตัวเราเนี่ยอาจจะมีความเก่งทางด้านหนึ่ง แต่คนอื่นก็จะมีความเชี่ยวชาญและความเก่งทางด้านอื่น ความสำเร็จของเรานะครับ มันจะเกิดขึ้นได้ ถ้าเราร่วมมือกับคนอื่น ถ้าเราเก่งเพียงคนเดียว เพดานความสำเร็จเนี่ยมันจะมีจำกัดครับ แต่ถ้าคุณร่วมมือกับคนอื่นเป็น ความสำเร็จมันมีไม่จำกัดครับ มันเป็นไปได้ทุกรูปแบบเลยครับ สมมุติคุณอยากสร้างบริษัทหนึ่งขึ้นมา คุณมีความเชี่ยวชาญทางด้านครีเอทีฟ แต่คุณไม่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการเงิน และถ้าจะให้คุณเนี่ย ไปศึกษาทางด้านการเงินให้เชี่ยวชาญอีก มันต้องใช้เวลานานมากครับ แต่ถ้าคุณสื่อสารกับคนอื่นเป็นจริง ๆ คุณดึงคนอื่นมาร่วมงานกัน คุณให้การฟังที่ดีก่อนว่าเขาต้องการอะไรจากเรา เราให้อะไรเขาได้บ้าง และเขาให้อะไรเราได้บ้าง และเกิดการร่วมมือกันครับ มนุษย์เราเนี่ยที่ดำรงเผ่าพันธุ์มาได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ เพราะการร่วมมือครับ เรามีภาษาที่ใช้สื่อสารกัน เราร่วมมือกันถึงสามารถดำรงชีวิตมาจนถึงทุกวันนี้ได้ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถหลีกหนีกฎธรรมชาตินี้ได้ครับ จงร่วมมือกับผู้อื่นให้เป็นครับผม เรามาในส่วนนิสัยสุดท้ายครับ นิสัยที่ 7 Sharpen the saw ครับ นิสัยเนี้ยเป็นนิสัยที่จะต้องรวมเอา private victory และ public victory มารวมกันครับผม Sharpen the saw นี่คืออะไร คือการลับขวานให้คมอยู่เสมอ คุณจะตัดต้นไม้ขาดได้ภายในครั้งเดียวเนี่ย คุณก็ต้องหมั่นลับขวานนั้นครับ เพราะฉะนั้น 6 นิสัยที่ผ่านมาทั้งหมด คุณต้องฝึกฝนอยู่สม่ำเสมอ ไม่ใช่เรียนรู้วันนี้แล้วคุณก็ทิ้งไป แล้วคุณจะกลายเป็นคนเก่งไปเลย ไม่ใช่ครับ ความสำเร็จเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำไปตลอดชีวิต ถ้าชีวิตเราเนี่ยเปรียบเหมือนหนังเกม เกมเนี้ยไม่มีวันเล่นจบครับ คุณต้องฝึกตลอด และในหนังสือเล่มนี้มีอีกหนึ่งส่วนที่ต้องฝึกและดูแลนะครับ มันมีทั้งหมด 4 อย่างด้วยกัน 1. Physical ร่างกายนะครับ 2. เรื่องของ spiritual จิตวิญญาณครับผม 3. เรื่องของ relationship ความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนรอบข้างครับ 4. เรื่อง mentality หรือ mental หรืออีกอย่างหนึ่งเรียกว่า mindset หรือทัศนคติก็ได้ครับผม สิ่งเหล่านี้เราต้องหมั่นดูแลและฝึกฝนอยู่ตลอดชีวิตของเราครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะถ้าเราไม่ฝึกฝนไม่ดูแลเนี่ย คุณก็จะมีความสำเร็จที่ไม่ยั่งยืนครับ เดี๋ยวเรามาในส่วนแรกกัน physical หรือร่างกายนะครับ ร่างกายเนี่ย ถ้าจะให้ผมพูดในแบบที่เรียบง่ายที่สุด คงจะหนีไม่พ้น 3 อย่างนี้ครับ นอน อาหาร แล้วก็ออกกำลังกายครับผม การนอนเนี่ย คือการที่คุณทำวันนี้นะ คุณทำดีเลยนะครับ และพรุ่งนี้คุณเห็นผลเลย ต่อให้คุณกินอาหารดีออกกำลังกายดีนะครับ คุณทำวันนี้บางทีพรุ่งนี้ยังไม่เห็นผลอะไรเลยนะครับ แต่ถ้าคุณนอนไม่ดีวันนี้พรุ่งนี้คุณรู้เลยว่าร่างกายคุณติดลบแน่นอน เพราะฉะนั้นการนอนเป็นสิ่งที่โฟกัสเป็นอันดับแรกครับ ถ้าวันนี้คุณยังนอนไม่ดี คุณไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องอื่นเลยครับ เรื่องอื่นไม่สำคัญไปกว่านั้นแล้วครับ ถ้าคุณจะนอนยังไงให้มีประสิทธิภาพ คืนนอนให้ถึง 7-8 ชั่วโมง นอนเวลาเดิมสม่ำเสมอ และ ตื่นเวลาเดิมสม่ำเสมอเช่นกันครับผมคุณจะนอนอย่างมีประสิทธิภาพวันแรกที่คุณนอนเนี่ยคุณเปลี่ยนเวลานอนพยายามนอนให้เร็วขึ้น มันจะไม่หลับแน่นอนครับคุณต้องทำอย่างนั้นนะซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นสัปดาห์เป็นเดือนทำจนเป็นนิสัยครับและการนอนของคุณจะเป็นสิ่งที่เป็นกิจวัตรประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ในส่วนของอาหารคุณรู้อยู่แล้วครับว่าอาหารไหนดีอาหารไหนไม่ดีแต่สิ่งที่จะทำให้คุณเลือกอาหารที่ดีและไม่ดีได้มีอยู่แค่อย่างเดียวครับ คือสติ คุณต้องรู้ตัวเองอยู่เสมอว่า คุณกำลังจะเอาอะไรเข้าปากทุกวันนี้ผมเห็น ไปตามร้านอาหาร หรือกินข้าวที่ไหนก็ตามนะครับผมจะเห็นคนกินไป เล่นมือถือไปกินไปเล่นมือถือไปคุณ ยังไม่รู้เลยครับว่าสิ่งที่คุณกินอ่ะ คุณเคี้ยวอะไรรสชาติเป็นยังไง คุณจดจ่อกับสิ่งที่คุณทำได้หรือเปล่า อันเนี้ยในโลกปัจจุบันเราในสังคมปัจจุบันเรา มัลติทัสมากจนเกินไปครับทำให้การกินของเรามันไม่มีสติครับผมบางครั้งเราจะเอาอะไรเข้าปากควรมีสติก่อนที่เอาสิ่งนั้นเข้าปาก You are what you eat คำนี้มันไม่ไกลตัวเลยครับ มัน เป็นอย่างนั้นจริงๆครับให้คุณมองอย่างนี้ครับคุณ input อะไรเข้ามา output คุณก็จะออกไปแบบนั้นครับผมคุณเอาสิ่งดีๆเข้ามาในตัวเอง คุณก็จะส่งสิ่งดีๆออกไปให้กับโลกใบนี้ครับผมแต่ถ้าคุณ input แต่ขยะเข้ามา สิ่งที่คุณ output ออกไป มันก็คงจะมีแต่ขยะครับผม ในส่วนที่3นะครับการออกกำลังกาย ผมอยากให้ทุกคนโฟกัสอยู่2อย่างเลยการออกกำลังกาย การ cardio กับการ weight training อันนี้คือ key หลักที่ทำให้คุณสุขภาพดีแบบยั่งยืนนะครับ การ cardio เนี่ย ไม่ว่าคุณจะเดินตอนเช้า10นาที20นาทีก็ได้ครับหรือคุณจะวิ่งก็ได้อย่างส่วนตัวผมเนี่ยกิจวัตรที่ผมทำเป็นอย่างแรกของวันก็คือการออกกำลังกายออกมาวิ่งก่อนออกมา cardio ก่อนอย่างวันนี้ผมวิ่งเสร็จแล้วก็มาอัดคลิปนี้อันนี้เป็น routine ของผมเลยครับแล้วก็ในส่วนที่2ก็คือ weight training สิ่งนี้ผมทำอยู่แล้วประมาณ 5-6 วันต่อสัปดาห์ก็คือจะ weight กล้ามเนื้อแต่ละส่วนเนี่ยให้ความสำคัญกับเขาในทุกๆส่วนเพราะว่าถ้าคุณมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง คุณจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นคุณจะทำอะไรกระฉับกระเฉงขึ้นมีรูปร่างที่ดีมั่นใจในตัวเองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องดูแลอยู่ครับผมถ้าคุณไม่ weight training เลยเนี่ยผลที่เกิดขึ้นคืออะไรกระดูกคุณจะเปราะลง กล้ามเนื้อคุณจะฟีบลงไปเรื่อยๆและเมื่อกล้ามเนื้อคุณฟีบลงลดลงเนี่ยระบบเผาผลาญคุณก็ต่ำลงเพราะฉะนั้นคุณก็จะกลายเป็นคนที่อ้วนง่ายขึ้น การ weight training ช่วยเรื่องนี้ได้ครับทำอย่างสม่ำเสมอและทำไปตลอดชีวิต อย่างที่ผมบอกเกมนี้ไม่มีเส้นชัยนะครับ คุณต้องทำมันไปตลอด มาในส่วนของความสัมพันธ์ครับ ความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นปัจจัยหลักในการสร้างความสุขของเราเลย ความสัมพันธ์ที่ดีจะนำพามาซึ่งความสุขที่ดีครับ และความสัมพันธ์ที่ดีจะเกิดขึ้นได้ ไม่ได้เกิดจากผู้อื่นนะครับ เกิดจากเริ่มจากตัวเราครับ เราต้องสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นก่อน คุณต้องเริ่มตั้งแต่นิสัยแรกเลย be proactive จงรับผิดชอบชีวิตตัวเอง ถ้าทุกวันนี้คุณมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดี เพราะตัวคุณเองหรือเปล่าที่เป็นจุดเริ่มของความสัมพันธ์ที่ไม่ดี คุณเองหรือเปล่าที่เป็นการตอบสนองต่อผู้อื่นแบบไม่ดีทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ไม่ดี คุณเห็นอะไรไหมครับ นิสัยเนี่ยมันเชื่อมโยงมาตั้งแต่นิสัยแรกถึงจะต้องฝึกนิสัยแต่ละนิสัยเป็น step step มา เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่ดีเริ่มจากตัวคุณก่อนครับ คุณให้คนอื่นก่อน คุณสื่อสารคนอื่นแบบ ที่คุณอยากให้คนอื่นสื่อสารกับคุณนะครับ คุณยิ้มให้คนอื่นไหม วันนี้ถ้าคุณไม่ยิ้มให้คนอื่นเลย คุณก็อย่าหวังว่าคนอื่นเขาจะยิ้มให้คุณก่อนครับ เพราะฉะนั้นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี เราต้องเริ่มจากตัวเอง ถ้าวันนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์มันไม่ดีนะครับ คุณก็สามารถเลือกได้ เพราะคุณเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง คุณเลือกว่าจะให้ใครอยู่ในความสัมพันธ์ของคุณ ถ้ามันไม่ดี คุณมองว่าคนคนนี้คุณคุยด้วยปฏิสัมพันธ์ด้วยแล้วคุณรู้สึกว่ามัน toxic มันไม่ดี คุณก็เลือกที่จะเอาตัวเองออกมาได้ คน5คนที่คุณใช้เวลา มากที่สุด เป็นตัวกำหนดอนาคตของคุณครับ เพราะฉะนั้นจงเลือกความสัมพันธ์ที่ดีครับผม มาในส่วนที่3นะครับ ในส่วนของจิตวิญญาณครับผม จิตวิญญาณของมนุษย์เราเนี่ยจะแข็งแกร่งที่สุดได้ต่อเมื่อ เรารู้ว่าเราต้องการอะไรครับ เรามีเป้าหมายอะไรในชีวิตของเรา ถ้าไม่มีเป้าหมายจิตวิญญาณนั้นไม่สามารถแข็งแกร่งขึ้นได้เลยครับผม เพราะฉะนั้นการกำหนดเป้าหมายในชีวิตก็คือนิสัยที่2นั่นเอง จะทำให้จิตวิญญาณของเราแข็งแกร่งขึ้นครับ และการดูแลจิตวิญญาณเนี่ย อาจจะมองไปถึงการที่เราอยู่กับตัวเอง อยู่กับความสงบ เพราะการอยู่กับความสงบ คุณจะได้ยินเสียง ข้างในตัวเอง หรือที่เรียกว่า gut feeling นั่นเอง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้คุณค้นหาเป้าหมายในชีวิตของคุณได้ดีที่สุดครับ ตัวตนที่ดีที่สุดของคุณเนี่ย จริงๆมันมีมาตั้งแต่แรกแล้วครับ แต่คุณแค่ไม่เคยได้ยินเขาจริงๆแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ลดโซเชียลอยู่กับโลกภายนอกให้น้อยลง และคุณจะได้ทบทวนและอยู่กับจิตวิญญาณของคุณได้อย่าง มีประสิทธิภาพครับ มาในส่วนที่ 4 นะครับ mental หรือทัศนคติ การที่คุณจะมีทัศนคติที่ดีได้เนี่ยคือคุณต้องฝึกฝนและมีกรอบความคิดแบบเติบโตครับผม คุณต้องออกจากพื้นที่ความสบาย อะไรที่คุณทำอยู่ งานเดิมๆที่คุณทำอยู่ แล้วคุณรู้สึกว่ามันสบายมันง่าย คุณทำได้เรื่อยๆ คุณทำได้ตลอด สิ่งนั้นกำลังบั่นทอนชีวิตของคุณครับ ถ้าคุณเจอสิ่งที่ท้าทาย และคุณไม่ยอมทำ นั่นทำให้จิตวิญญาณของคุณลดลง และทัศนคติหรือ mentality ของคุณค่อยๆ ลดลงเสื่อมลงครับผม เพราะมนุษย์เราเนี่ยคือสิ่งมีชีวิตที่ต้องวิวัฒนาการอยู่เสมอครับผม ถ้าคุณหยุดวิวัฒนาการสุดท้ายมนุษย์ก็จะสูญพันธุ์ถูกต้องไหมครับ คุณอยากเป็นคนที่อยู่รอดหรือสูญพันธุ์ คุณต้องเลือกครับผม ออกจากพื้นที่ความสบายทำในสิ่งที่ท้าทายอยู่สม่ำเสมอ อย่างเช่น ถ้าเอาง่ายๆสุดเลย สิ่งที่คุณได้เรียนรู้ ใหม่ๆในชีวิตของคุณวันนี้มีอะไรบ้างไหม หนังสือคุณอ่านอะไรเพิ่มเติมเข้ามาในชีวิตของคุณบ้างหรือเปล่า การอ่านหนังสือเนี่ยเป็นการ เพิ่มจากสิ่งที่เราไม่รู้ ให้เรารู้เมื่อเรารู้สิ่งใหม่ๆ ตัวตนใหม่ก็จะเกิดขึ้นครับ และอย่างที่คุณเอาตัวเองมาดูคลิปนี้เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองเรียนรู้7นิสัยนี้ ก็เป็นการ ออกจากจุดเดิม คุณได้รู้สิ่งใหม่ๆ คุณเติบโตขึ้นจากเดิม คุณดีขึ้นจากเมื่อวาน เท่ากับเนี่ย คุณได้พัฒนาตัวเองเรียบร้อยแล้วครับ ในเรื่องของความสำเร็จเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ นิสัยครับผม นิสัยคือการทำสิ่งเล็กๆในทุกๆวันอย่างสม่ำเสมอ การฝึก7นิสัยเนี้ย ถ้าคุณทำสิ่งเนี้ย7นิสัยนี้นะครับอย่างสม่ำเสมอได้ ความสำเร็จเป็นเรื่องที่ ง่ายมากครับผม เพราะว่าความสำเร็จเนี่ย มันจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อเราฝึกนิสัยที่ดีให้กับชีวิตของเราครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องฝึก7นิสัยนี้ ให้อย่างชำนาญนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทวนกันครับผม นิสัยที่ 1 be proactive จงเป็นผู้รับผิดชอบชีวิตตัวเอง นิสัยที่ 2 begin with the end in mind การมีจุดมุ่งหมายในใจเสมอ อยากให้คนกล่าวถึงคุณยังไงในวันสุดท้ายของชีวิตคุณครับ นิสัยที่ 3 put first thing first คุณรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญ และทำสิ่งสิ่งนั้นก่อนเป็นลำดับแรกครับผม นิสัยที่ 4 think win win คือมองหาผลประโยชน์ร่วมกันและสร้างผลประโยชน์นั้นด้วยกันครับผม นิสัยที่ 5 seek first to understand then to be understood จงรับฟังผู้อื่นก่อนและค่อยแสดงความปรารถนาของคุณออกไป นิสัยที่ 6 synergize ครับผม จงร่วมมือกับผู้อื่นให้เป็นและความสำเร็จจะเกิดขึ้น นิสัยที่ 7 Sharpen the saw ครับผม หมั่นลับขวานเราให้คมอยู่เสมอ ทบทวน จิตวิญญาณ ฝึกฝนร่างกาย พัฒนาทัศนคติ และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีครับ ทั้ง 7 นิสัยนี้ ผมหวังว่าจะทำให้คุณพบกับความสำเร็จนะครับ ถ้าเพื่อนๆฝึกนิสัยไหน และรู้สึกชอบนิสัยไหนเป็นพิเศษ ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ผมอยากรู้ว่าเพื่อนๆชอบนิสัยไหนกันมากที่สุด ในวันนี้ผมหวังว่าท่านผู้ชม จะได้นิสัยที่ดีไปพัฒนาชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้นจากจุดเดิม และดีขึ้นในทุกๆวันครับ วันนี้ Better Daily ลาไปก่อนนะครับ ฝากคอมเมนต์ ฝากกดไลค์และกดแชร์ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย